สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนนี้เลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆก็นี่นะครับว่างจากงานละครครับเพื่อนๆก็หลังจากพาไปดูนะครับร้านปลาสวยงามมาหลายร้านนะครับในจตุจักรนะครับวันนี้จะพามาดูสัตว์แปลกกันบ้างครับสัตว์เลื้อยคลานนะอ่า ก็ร้านนี้ครับจะขายพวกซาลาแมนเดอร์นะครับพวกงูสวยงามนะพวกกิ้งก่าต่างๆนานาเลยเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนเดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้างนะอ่าแต่ผมก็จะไม่มีความรู้นะครับเรื่องนี้เลยนะเพื่อนๆนะเพราะผมเลี้ยงแต่ปลาสวยงามเนาะ โอเคนี่ก็เป็นงูนะครับตัวห้าพันห้าครับเรียกเขาเรียกว่าพันอะไรผมไม่แน่ใจนะครับใครรู้ว่าช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับเพื่อนๆพามาดูเนาะ ว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับร้านนี้อยู่ตรงอ่าปากทางตรงริมทางเดินนะครับที่จะไปอ่าเจเจมอนะครับ ผมดูไปดูมานะครับมันก็สวยดีนะเพื่อนอย่างตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับใครรู้นี่ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะเพื่อนนะ ก็อันนี้ไม่ได้ติดราคาไว้นะครับผมก็ไม่ได้ถามราคาด้วยเนาะ แต่ว่าผมไม่ผมที่ผมไม่ถ่ายมาเนี่ยเพราะว่าอ่าผมไปสอบถามราคาหมาน้ำมานะครับผม อยากเลี้ยงหมาน้ำมากเลยอืมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหมาน้ำนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ นี่ตัวสองพันแปดครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเผือกเลย พันสี่ครับอันนี้พันห้าครับ ดูไปดูมาก็น่ารักดีครับอันนี้หมาน้ำครับ ก็ราคาต่อตัวครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผมดูไปดูมานี่ก็น่ารักดีครับเกือบโดนแล้วครับแม่อยากได้มากๆเลย แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะแม่งบน้อยจริงๆอันนี้เป็นพวกกิ้งก่านะครับ ก็มีหลายตัวเลยนะครับหลายไซส์นะหลายพันด้วยก็มีตั้งแต่หลักร้อยครับยันหลักพันเลย อ่าใครชอบก็ลองมาเดินดูนะครับตรงปากทางเจเจมอ มีเต่าด้วยนะครับร้านนี้ อ่างูอีกแล้วงูนี่จะติดราคาไว้อย่างดีเลยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจ ก็ใครอยากจะรู้ราคาอะไรครับในโซนสัตว์เลี้ยงนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมไปบ่อยมากๆเลยคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ